สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพง พาเลาะนะครับทุกท่านเนาะ ก็ เพิ่งลงมานะฮะจาก ไร่จากสวนนะฮะขึ้นไปกรีดยางพารา นะครับ ก็ขึ้นไปตั้งแต่ตีสาม นะครับ วันนี้ก็ รู้สึกว่า กรีด เสร็จไวมากนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่ะ ขึ้นไปเนาะตื่นตีสามนะฮะกว่าจะขึ้นไปถึงก็นั่นแหละตีสามยี่สิบนะฮะ ก็กรีดชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆเนาะ เสร็จตีสี่ห้าสิบนะ เอฟ ซี ก็ลงมานะยังไม่หยอดน้ำกรด นะครับลงมาก่อน นะครับ ดูครับพี่น้องโอ้สงสัยจะได้ปลูกอีกรอบที่สามนะฮะ มันสำปะหลังนี่ เมื่อคืนนี่ช่วงเวลา ทุ่มกว่าๆเนาะ ฟ้าร้องตึงตั้งตึงตั้งนะฮะ เอฟ ซี ไม่ตกอีกเช่นเคยนะ โอ้ย นะ ดูครับพี่น้อง ปลูกอะไรก็ไม่ได้นะครับทุกท่านเนาะ โอ้ นี่ แม่ยายแซมนะครับ ด้านโน้นเนาะอันนี้ ไถใหม่นะสิบร่องนะ ก็ตายอีกเหมือนเดิมนะฮะทุกท่าน นะ ไม่เกิดเลยนะครับ โอ้ยอุบาทอุบายเนาะพี่น้องเนาะมันแรงนะครับ อ่ะ อ่ะวันนี้นะครับทางน้องไอเดียนะครับพี่น้อง น้องไอเดียนะครับเปิดเทอมวันแรกนะครับสวัสดีครับ เป็นไงลูก
ครับ ตื่นเต้นนิดนึง
ฮะ
ตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นนิดนึง
ครับ
ทำไมผมเซ่อๆแบบนี้เนี่ยเออ
อย่าปัดไปข้างๆสิ
เหรอ วันนี้ไปโรงเรียน
วันแรกครับ
วันแรกไปที่
ต่างวันพัด
ต่างวัยพัฒ
ครับ
นศึกษา นี่นะฮะ เอฟ ซี เรียนชั้น
มสาม
มสามนะครับห้องอะไรเนาะ
ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งด้วยโอ้มีมีกี่ห้อง
มีห้าห้องครับ
มีห้าห้อง
ห้องหนึ่งผู้ผู้หญิงเกือบหมด
เหรอ
ครับ
โอ้อยู่ห้องหนึ่งนะฮะทำไมถึงได้อยู่ห้องหนึ่ง
เพราะว่าห้องห้องหนึ่งมันเหลือคนเดียวครับ
เหรอ
ก็เลยได้อยู่
อ๋อ นี่นะครับพี่น้องก็เป็นวันแรกของน้องไอเดียนะ
หมด
ตื่นเต้นนะฮะทุกท่าน ตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะตื่นตั้งแต่ไม่ใช่ตื่นตั้งแต่ตีสามเท่าพ่อนั่นบ่
ไม่
ฮะ
เสียงเสียงนาฬิกาปลุกก็ตื่นเลย
เหรอ
ครับ
นาฬิกาปลุกปลุกที่ไหน
ปลุกตีสี่ห้าสิบ
ตีสี่ห้าสิบอืม
เพราะว่า วันเมื่ออันพระอาทิตย์ขึ้นเร็ว
อ่าเอ้าอันนี้ปักไงมสาม
ครับ
อ๋อมสี่ก็ปักอีกบ่
ไม่
ไม่ใช่
ครับ
มสี่ก็ซื้อใหม่ เหรอ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ครับ
อ่า นี่นะครับพี่น้องน้องไอเดียเนาะก็ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนเตางอยพัฒนาศึกษานะฮะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับพี่น้อง อ่า ตอนแรกก็ ว่าจะให้น้องไอเดียเนาะเรียนอยู่ที่โรงเรียนกกตูมนะจนจบชั้นมสามนะน้องไอเดีย อ่ะ ขอนะขอไปเรียนนะ ที่เตางอยนะครับพี่น้อง ก็เลยอ่ะ ตามใจลูกนะครับไม่รู้ว่าไปเรียนหรือหรือว่าจะไปเล่น
เรียน
ไปเรียนบ่
ครับ
อืม <laughs> อ่ะก็หุงข้าวก่อน
ครับ
ต้องหัดไว้เพราะว่า พี่มาต่อย จะไปมหาลัยแล้ว
ครับ
วันที่ยี่สิบห้า วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบหกว่ะ
หก
โอ้วันหวยออกนะวันนี้ฝันดีไหมลูก
ไม่ฝันอะไรนะ
ไม่ฝันอะไรเลย
ปกติฝันเหมือนมีคนมาบอกอะไรนี่แหละแต่มันจำไม่ได้
เหรอ
ครับ
โอ
มัน้จำได้อยู่อันคนที่มาบอกอะ
เหรอ
แต่มันจำ มันจะมันจำเลขไม่ได้
อืม นี่นะฮะก็ น้องไอเดียเนาะ จะหุงข้าวแทนพี่นะฮะเพราะว่าพี่มาต่อยนี่แต่ก่อนเนาะไปโรงเรียนเตางอยนี่ ตื่นตีห้านะก็จะมาอาบน้ำนะหุงข้าวรอ ให้พ่อให้แม่ก่อนนะหุงข้าวเสร็จแล้วก็ เดินไปรอรถนะที่ปากซอย นะอันนี้ทีนี้ไอเดียหุงข้าวนึ่งข้าวแทนพี่เพราะว่าพี่จะไปมหาลัยแล้ว
ครับ
นะ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนนี่ พ่อกับแม่ก็จะนั่นแหละ บางทีก็ลงมาไม่ทันลูกนะ
ครับ
น้องไอเดียก็ตื่นมาก็หุงข้าวแบบนี้แหละ ก็ไปรอรถเลยเพราะว่าพ่อกับแม่ต้องได้รอหยอดน้ำกรด
จะปั่นจักรยานขึ้นไป
ไปจักรยาน
ครับ
<laughs> ดีอยู่เพราะมันถนนบ้านเรามันเป็นถนนคอนกรีตแล้วเนาะ
มันมีคอยกรีดแล้ว ครับ
ใช่มันไปขี้ตมแล้วสบายอยู่หรอกทีนี้ นะครับ พี่มาต่อยก็โอ้สบายเลยเนาะ เออได้คนหุงข้าวแทน <laughs> ตื่นตอนไหนก็ได้ <laughs> นี่ ก็ต้องหัดไว้เนาะทุกท่านเนาะเดี๋ยวล้างจานล่ะ
ล้างจานพี่ล้าง
พี่ล้างบ่เอ้าแล้วพี่ตอนพี่ไปที่พี่ไม่อยู่ล่ะ
เป็นหน้าที่ ก็ได้ล้าง
น้อยเดียวก็เลยล้าง
ครับ
<laughs> อ่ะเป็นยังไงรู้สึกว่าตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นนิดนึง
อ่า ตื่นเต้นนิดหนึ่งนอนหลับหรือเปล่าเมื่อคืนนี่
นอนหลับตื่นตื่น
ฮะ
หลับตื่นตื่น
หลับหลับตื่นตื่นตื่นเต้นมากเลยโอ้นี่นะฮะ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ <laughs> ทำไมใส่เสื้อแขนยาว
ใส่ไปเฉยๆเดี๋ยว ไม่วันนี้แหละไปโรงเรียนอ่ะ
ฮะ
ใส่ไปเฉย
เขาก็ไม่เห็นชื่อดี
ๆไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
อ๋อเขาถามครูถามชื่ออะไรชื่ออะไรเด็กใหม่ชื่ออะไร
<laughs> เราก็พูดอ๋อใช่ครับ
เหรอ เราก็พูดเราเหรอ
ครับ
<laughs> โอ้พ่อก็ง่วงนอนแล้วแม่ปลุก
ได้ยินอยู่มาทำอะไรก็ก็แก๊กแก๊กก็ก็แก๊กแก๊กอยู่
อ่า กินกาแฟ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ น้องไอเดียก็ เตรียมตัวนะไปโรงเรียนนะเอากระเป๋าพี่บ่
ไม่กระเป๋าค่อย
บ่ กระเป๋าโรงเรียนนี่บ่ อืม อ่ะเจอกันใหม่ครับพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะร้อน <laughs> คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ